ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงการรีวิวสินค้าบริการและก็แหล่งท่องเที่ยวผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะทำไมต้องทำนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียคือแพลตฟอร์มที่คนทั่วโลกสามารถใช้ในการติดต่อสื่อสารถึงกันได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็วในสถิติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะปีที่แล้วมีคนใช้ Facebook มากถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านรายนะคะอันดับสองก็คือ ไลน์ นะคะ สี่สิบเจ็ด ล้านรายอันดับสามก็คือ YouTube ค่ะ สามสิบเจ็ดจุดสาม ล้านอันดับสี่คือ Facebook Messenger นะคะ สามสิบเจ็ด ล้านแล้วก็อันดับห้าก็คือ Instagram นะคะ สิบหก ล้านอันดับหกคือ Twitter เจ็ดจุดสามห้า ล้านด้วยจำนวนที่มากขนาดนี้เนี่ยค่ะใช้โอกาสนี้ในการที่จะกลายเป็นนักรีวิวโดยที่เราต้องโพสต์คลิปของเราผ่านไปทางช่องทางเหล่านี้สำหรับการรีวิวผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยค่ะเราสามารถแบ่งโดยที่ถ้าเป็นสำหรับการรีวิวแหล่งท่องเที่ยวจะสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆอันดับแรกก็คือเว็บไซต์สังคมออนไลน์เช่น Facebook Twitter Instagram เหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าเว็บไซต์หลักนะคะโซเชียลมีเดียหลักเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อันดับที่สองค่ะลักษณะของเว็บไซต์ที่มีการเขียนเป็นบล็อกรูปแบบการเขียนของตัวเองไม่ได้มีแพลตฟอร์มของเขาที่จะมาจำกัดลักษณะการเขียนนะคะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ของเราอันนี้ก็จะอยู่ในพันทิปหรือ อี ดี ที Guide หรือ Read Me อันดับที่สามค่ะคือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่มีแพลตฟอร์มของเขาอยู่แล้วมีรูปแบบของเขาอยู่แล้วโดยเฉพาะเว็บไซต์ที่มีการจองห้องพัก booking dot com agoda dot com TripAdvisor Airbnb ขอแนะนำว่าเริ่มต้นจากรีวิวในแอปพลิเคชันที่เขามีแพลตฟอร์มชัดเจนก่อนค่ะฝึกในลักษณะนี้จนชินเกิดความชำนาญจากนั้นสร้างรูปแบบของเราในโซเชียลมีเดียหลักถึงค่อยขยับเข้าไปเป็นอันดับสุดท้ายก็คือการเขียนบล็อกเป็นของตัวเองแนะนำในลักษณะของการเขียนรีวิวผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชันตัวแรกเลยนะคะ agoda dot com ใน Agoda เนี่ยค่ะจะมีการระบุชัดเจนเลยว่าคุณไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วมีความประทับใจหรือไม่ประทับใจอย่างไรบ้างเราเป็นนักรีวิวนะคะไม่ใช่เขียนแต่รีวิวของตัวเองต้องไปดูด้วยค่ะว่าคนอื่นเขารีวิวยังไงเมื่อเราไปพักตามที่ต่างๆแล้วเราก็มาให้คะแนนตามความพึงพอใจของเราเราฝึกรีวิวแบบนี้ก่อนค่ะตัวที่สองค่ะ booking dot com จะมีลักษณะการรีวิวคล้ายๆกันกับ agoda dot com ลักษณะคล้ายๆกันค่ะแต่ booking dot com มีการเพิ่มหัวข้อได้ด้วยทั้งสองแพลตฟอร์มนี้สามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปได้สามารถเขียนคอมเมนต์เข้าไปได้ตัวที่สาม Airbnb การรีวิวแค่เรื่องความสะอาดความถูกต้องนะคะการสื่อสารทำเลที่ตั้งการเช็คอินแล้วก็ความคุ้มค่าทั้งหมดเนี้ยจะมีดาวขึ้นให้ว่าสรุปแล้วในคะแนนทั้งหมดที่เรารีวิวเข้าไปเขาได้กี่ดาวในแต่ละที่สามแพลตฟอร์มนี้ค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่หากว่าเราเป็นนักรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวควรที่จะลองเข้าไปอ่านรีวิวของคนอื่นก่อนว่าเขารีวิวกันมายังไงบ้างแล้วเราหัดรีวิวในแต่ละที่แต่ทั้งสามแพลตฟอร์มนี้เราต้องเป็นลูกค้าเขาก่อนค่ะมีแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากๆค่ะ Google Local Guide นะคะเป็นการบอกว่าเรานั้นไปที่ไหนแล้วมีความประทับใจหรือไม่ประทับใจ กับสถานที่เหล่านั้นอย่างไรบ้าง ไม่มีแบ่งว่าความสะอาดกี่คะแนน ความถูกต้องกี่คะแนน แต่ที่น่าสนใจค่ะ คือให้เราสามารถส่งรูปแล้วก็อธิบายรายละเอียดของความพอใจหรือไม่พอใจ หรือความประทับใจที่เรามีต่อสถานที่นั้นๆค่ะ และนี่คือการเริ่มต้นเป็นนักรีวิวแหล่งท่องเที่ยวที่ง่ายที่สุด แล้วให้คนหาเราเจอได้อย่างรวดเร็ว และสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการ ก็สามารถที่จะรีวิวได้ผ่านแพลตฟอร์มที่เขามีอยู่แล้ว หลายคนสั่งของผ่าน Lazada นะคะ Shopee นะคะ หรือแอปอื่นๆ ซึ่งแล้วแต่นะคะ Alibaba ก็มีแอปเหล่านี้เนี่ยค่ะเมื่อเราซื้อแล้วเขาจะอยากให้เราทำมากๆก็คือรีวิว หลายคนบอกโอ้ยเสียเวลาไม่อยากรีวิว แต่ถ้าหากว่าเราอยากเริ่มเป็นนักรีวิวนะคะ ก่อนที่เราจะทำแพลตฟอร์มของตัวเองให้เข้าไปในรีวิวของแพลตฟอร์มเหล่านี้ค่ะ ไปดูว่าคนอื่นเขารีวิวยังไง แล้วเราก็มาใช้ในการรีวิวของตัวเอง การที่เรารีวิวสินค้าและบริการบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราเกิดความชำนาญ แล้วเราก็รู้ว่าคนอื่นเขารีวิวกันแบบนี้นะ ลูกค้าอยากฟังการรีวิวแบบนี้นะ กว่าที่เราจะมีคนจ้างเราให้รีวิวสินค้าเขานะคะ เราก็ควรที่จะต้องซื้อสินค้ามารีวิวเองก่อน เราสามารถรีวิวเป็นภาพนิ่งก็ได้ เป็นคลิปวิดีโอก็ได้ ผู้ที่เขาขายสินค้าให้เราเขาอาจจะส่งสินค้ามาให้เรารีวิวให้ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆหรือคนรู้จักเขาอาจจะส่งสินค้ามาให้เรารีวิวได้ด้วยนะคะ นี่คือการเริ่มต้นที่ดีของการเป็นนักรีวิวสินค้าและบริการนะคะ